สบายดีพี่น้อง สบายดีสวัสดีพี่น้องสุภุสุคนเด้อ มื้อนี้ก็พบกับต้นกล้าคือเก่าพี่น้อง อยู่ทงไห้ทงหน้าอีกแล้วพี่น้องอยู่ตูบ นี่ตูบบ่ตานแล้วปลุกเองแล้ว <laughs> แล้วมาปลุกตูบให้บ่ยอดอยู่ว่าซั่นนี่ ให้เบิ่งที่กายก็
แล้วบ่ให้บ่ยอดเมื่อมาเลย
นี่เพิ่นว่า มื้อแลงบ่ให้บ่ยอดเมื่อ ให้บ่ยอดมาดำหน้าซอยมื้อแลงบ่ต้องให้เมื่อปลุกตูบให้อยู่เลย <laughs> บ่ตาดปลุกตูบให้บ่ยอดอยู่โอ้คักขนาด
บรรยากาศดี
บรรยากาศดี
เย็นก็เย็นโอ้ย
เย็นพ่ออีกฝนตกก็หัวใส่หัวพ่อโอ้เย็นอีก
บ่หัวมั้งผ่าน
นี่หัวแล้วเป็นผ้าซื่อ
แล้วผ่านบ่หัว
นี่ มันเป็นผ้ามันเป็นผ้ายางเลยมันเป็นแพ
แค่ธรรมดา
มันเป็นแพยางเป็นแพธรรมดา
ฝนตกมากก็ดี
ฝนตกมากกับเปียกอีก เย็นพร้อม เพิ่นว่าสิให้บ่าวอันยอด นอนหนีว่าซั่น นอนดำหน้าซอยนอนตรงหน้านี่ปลุกตูให้บ่าวยอดว่าซั่นนะ
บ่อยากเปิดแอร์เพิ่นว่า
ต้องอยากเปิดแอร์ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
ทงไห้ทงหน้าพี่น้องลูกกามีแต่ผู้บ่าวลูกกาพวกนี้โอ้ ลุยลุยแล้วมื้อเช้าพี่น้อง
หนุ่มหล่อบ่ตาบ่เนาะ
มีแต่ผู้บ่าวลูกกา บ่าวต้านบ่าวยอด บ่าวตายสาวสนีป่าโอ้มีแต่คนโสดได้นี่
มีแต่คน
คนโสดเบิด
สบายดีพี่น้องมาลกกาน้ำกันเด้อมื้อนี้ลกกาแต่เช้าพี่น้องเอ้ยกับน้องยอด กำลังสีลงไปดำนา ลกซะก่อนพี่น้อง ตอนนี้กำลังจูบอยู่ พอน้องอเนยจูบน้ำอยู่เขาก็ลกกาถาเนาะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา
ได้จักจู
ยังบ่แล้วง่ายเลยพี่น้องเอ้ย ยังอีกเป็นเดือนผูกบ่จักหน้าแต่สิแล้ว
มีน้ำด
แม่น
ำว่านี่มืดครึ้มอยู่ว่ามันเป็นพ้นสิตก มาตกอีกแล้ว ลายมือแล้วพี่น้องเป็นแบบนี้นะ
ผมว่านี่นี่รอได้บ้าน
มืดครึ้มมาผัดมาตกอีกแล้ว
ตกทางอื่นบ่ได้ตกทางบ้าน
เป็นลายเสืออะไรแบบนี้นะ
ผลกับบ้านผู้สาวมาให้ดีใจนิดนึงเลยครับไป
มาเฮ็ดให้อยากกระจากไปมาตาดวานมาตาดว่าวได้เมื่อวานมาตาดว่า ผู้สาวเฮ็ดให้อยากกระจากไปว่าซั่นโอ้คือกันกับฝ่าพ้นน่ะ <laughs> เฮ็ดให้คิดจากดำหน้าไว้ดำ
ฮะ
คุณใจใหญ่
กระแจ21บ่
กระเจฮันบีดิกระเจดำอ่ะ
นึกแล้ว ในทงเหลืองบ่มีบ่
บ่หยอดโลกเก่งขนาดได้นี่ บ่มีเลียวไว้
ต้องเก่งหน่อยจักหน่อย
เขาเห็นแต่
นะสบายดีกล้องดู
สบายดีป่าลุง
ว้าว
นั่นแนวันขังกูเสื่องนะโกกอันแดงนะฮะ
มาแต่เช้ารีบบ่หยอดนี่ มาซอยคู่มือ
จะเปลี่ยนในแถวกกแดงแล้วมื้อนะ
โอ้ใจดีขนาด มาซอยดำนา
แต่ก้อนกับเล็กต่อเขาเก็บเข้าไป
เราดูได้บ่หยอด บ่ธรรมดากินข้าวเช้าแล้วบ่
กินน่ะ
กินแล้วโอ้กินแต่เช้าแท้เขายังบ่ได้กินซ้
เดี๋ยวสูตรทำไปว่าได้มาลองให้อยาก
สบายดีไก่แท้สบายดีไก่สิ
สบายดีป่าลุง
สบายดี พูดว่าน้องดำพี่น้องหายางงโอ้ใส่กันนอกสีแดงอีก <laughs> บ่เห็นตอนขี่รถจ้ะพี่น้อง น้องดำโลกกาซอยพี่น้อง พอจะถ่ายตอนเพิ่นขับรถ ถ่ายบ่ทันจ้ะพี่น้องเอ้ย <laughs> เป็นตาหัวเลยพี่น้อง ตลกแห้งขนาดคนพันน้อยๆคนน้อยๆใส่หมวกกันน็อกบักใหญ่นึงขับรถมา
หัวบอกให้
<laughs> ตลกแห้งขนาดเลย <laughs> ใส่กันน็อกพี่น้อง
รับรองว่าหัวแตกอยู่บ่วะ น้องแห้งลาย
จะเนียนอยู่ดำ ว้าว
ใส่กันไว้
มันจะเนียนจ้ะ
ยันล่มเวลาโลกกะ ยันหัวนอกพื้น
เพราะว่าอันก้ามันอยากหยาบ
กามันดึงยากเรียนยันหัวซักไปทางหน้าดิจากกันน็อกไว้ เวลาหัวซักไปทางหน้าก็ มันจังบ่เจ็บปานใด
ก็สิกุนไปมันก็สิน่วมอุบนั่นเด้
หัวซักคิดทวนโลดบ่คิดทวนโลดโลกกะไง
โลกกะตีน้ำได้ยา
ตีใส่กันน็อก
ลอง โอ้ของแท้
โอ้ยน้องดำนี่เฮ็ดแบบได้วะ จำพ่อฝนบ่ตก
เลือดแล้วบ่เห็น
ใส่กันน็อกมาลกกะ เพราะว่าฝนบ่ตกพี่น้องเอ้ย
ว่า
เฮ็ดแปลกขนาด
พอฝนสิตกมันบ่ตกเมื่อวานเนี่ยวะ
ไม่พ้นหมดตกเลยจะใส่แบบนี้แล้ว
ยืมใส่ด้วย เท่อยู่จ้ะ
มันกันดิ้งหมดเลย
ปิ้งนี่เท่บ่ปิ้ง
จากน้องลูกกะโอ้คักแล้ว มอนแดดเนาะดำ
พอดีว่าอันแดด
มันมีฮอนแดดอีก ใส่ไปไถนามึงดู
แลบมันจะบด
ให้น้องต้านยืมใส่ไปไถนา
ย่านเราไทยอันดีหัวบ่
เธอไทยดีก็จังบ่เจ็บ โอ้หลอกคาบแล้วบัดนี้ถอดกันนอกเลย
เฮ้ย ตาหนูตีใส่
ตาตีใส่น้องตา
ใช้เข้าเมืองเด้อกันนอกเอาไว้ใช้เข้าเมือง กันนอกสีแดง
เอาใส่สีสเปรย์ได้นะ
เออ
ก็สีสเปรย์
ตัวสีชมพู
กันนอกกระเท
สีแดง
ง่ายเขาเห็นเขาเลยใส่มา
พูด
เขาบอก
ใส่กันนอกนะ วิธีใส่เพิ่น
เขาก็จะชิวว่าควรเราก็ค่ะ ว่ากับว่าควรอะไร
ใช้หัวมัน
ฮะ
ใช้หัว
อันนี้ได้เทียงนะ เจ้าหัว
เออก็จะหัวจะเสียงฝากหวยนะ
ใช้เทียงผู้สาวบ่
เขาเรียกหัวควันบ่
เออผู้สาว
ขี่รถบ้านเขาหัวควันที่เนาะแถวเทียงนะ
ก็เจ้าหัว
ของอันของเห็นแต่หมวกกันน็อกกับโหลดนะ
คนเราบ่เห็นจ้ะ
คนหมดบ่เห็นนั่นนี่นะ เจ้าก็เลยหัว
มาเรียกแต่ไก่ยังหัวเนาะ
เออ
นิดหน่อยนี่ โหขามันก็สำคัญเนาะนี่ขามัน ขาทองดำสำคัญบ่ต้นกานี่ คนนี่น้อยพี่เนาะ ขับรถก็ได้
ดำคนขยันพี่น้องเอ้ย
คนดูได้
น้องดำน้องยอดคนขยันมาลกกาซอยเมื่อมาลกกาซอยมาดำนาซอย จักสิได้ดำนาบ่ฮึ ย่านนั้นคือมื้อน่ะบ่จักแหละ
มากินแล้วขจาไป
เหงากินข้าวเหงา
สีดำอยู่บ่มามื้อนี้เนาะ
จักแหละ
ว่ามันเหงากินข้าวเหงากินแกงอยู่คือมื้อน่ะบ่จัก
กินข้าวเช้าแล้วดำหน้าได้บัดนี้ มากินข้าวแล้วเมื่อบ่ได้ได้
หลัก
ต้องดำหน้าได้
ให้เบาต้นกล้ากับบ้านน้องต้านเล่นหลัดมาแล้ว
เวลาเขาอยู่รัดเขาอยู่รัดตีกันนอกเพิ่น
โอ้ยพี่ก็มาเจ็บดอก
ไม่คอดตีกันนอกแตกได้ลมลาตีอยู่หัวโล
บ่แตก บ่แตกก็ถูกไปแล้วเทื่อหนึ่ง
ทุบมึงแหละโอ้ ไม่คอนแข็งๆแล้วเว้ย
มันข้องแข็งนี่แหละเขาโปงงงแล้วถูก บ่แตก
ก็เลยเอามาใส่ใหม่แม่นบ่
ใช่ไว้
เฉพาะแล้วมันจะบ่มีแหวนเนาะเขาเอาถูกแตก
เฉพาะแหวนมันยังบ่มี
ว่า
แหวนกันนอก
มันเป็นแต่เก่าเด้ มันเป็นแต่เก่า
ทุบจนแหวนกันนอกแตกไปจัก
โอ้ย มันบ่ได้สืบได้แหวนมัน
กินน้ำ
เอ้ กินข้าวแล้วลงไปดำหน้าต่อ
นี่น้ำเขาเอาขึ้น
สำลักเมื่อ
ใช่
บ่ได้คันลักเมื่อ
เปิดไปแล้ว
ไม้กันนอกเลยแหละ ปั๊บไม้กันนอกเลย ยึดกันนอกไว้
ไป
ยึดหมวกกันนอกไว้
วิทยา
จ่อยเพิ่นสิมากินข่อยบัดอัดฮู้นั้นเมียนน้ำมันบ่ออกเพิ่นบอกโอ้ยน้ำหมดก็ยังเอามาเพิ่นว่า <laughs> น้ำบ่ได้น้ำจะเขิกกระตุก
ปุ่งไว้ทอด ไปนับมันยังนะ
เลือกหยัง
เลือกคักแท้
เด็กได้แล้วได้แล้ว
โอ้ย
คือหมอนได้มือหันนี่ดึงกาก็จะมือได้
เพชรยังมา เพชรบ่ายยังมา
ฮะ
ไปบ่ายยังมาคือหมอนบ่ายมันพืช
ใบมันพืช
บ่ายยังมันพืชทอดไข่กินเอง โอ้ทอดไข่กินเองอีก แสดงว่ากินข้าวเช้าแล้วจังมาบ่นี่ กินแล้ว
โอ้ยกินกระบอกหน่อไม้
กินมุงหน่อไม้ ไปหาหน่อไม้
นี่
แซ่บบ่
กูกินลาปลาโต
แซ่บ
ลากแล้วผู้ข่อย
กินหลับไปต่อ
ไม่ได้กินลาบแล้ว
หลับแล้วเป็นแบบได้หลับแล้ว
ฮะ
โอ้ยลาบแล้วก็เป็นแล้วแล้วเลย
กินหลับปลาตองเลยใจแห้งบ่ได้จะ
จักบ่หลับแล้ว หลับสิน้ำ
ได้ กินหลับปลาตองเลยใจแห้งบ่ได้จะมาขอบคอ
ชอบเกลือบ่ แล้วใจจะบ่มัก ทำโค้งอีกแล้ว
บ่ เอาผู้สาวถามมาแนวใดดำ
ฮะ
ผู้สาวถามกินข้าวกับหยังสิเขาถาม ต้องสิตอบว่าแนวใด
แต่ว่ากินลูกน้ำมัน
บ่มึงถามมึงดูเอา
ฮะ
ผู้สาวถามว่ากินข้าวกับหยังมึงแม่นทำท่าถามกู
เดี๋ยวมกหน่อไม้เนาะ
เจ้ากินข้าวก็ยัง
พี่เมย์ก็เธอตะกี้เขามกหน่อไม้อหลี
มึงก็ว่าแนวนี้ กินข้าวกับเนียนมะเขือเลือใจเจ้าบ่แซ่บนะมึงก็ว่าแนวนี้เด้อ
ก็ถามใส่สีแดงมันแทงใจอีกแล้ว
หมวกกันน็อกสีแดงแทงใจอีกแล้ว
ที่อะไรจะได้แทงเต้
หมวกกันน็อกสีแดงแทงใจ
ที่อะไรจะได้แทงเต้
กินข้าวกับเนียนมะเขือเลือใจเจ้าบ่แซ่บนำ
ได้ บ่ได้มีโทรศัพท์เสร็จได้
แล้วเขาบ่เล่นน้ำเพิ่น เขาบ่เล่นน้ำเพิ่นนี่อ่ะ หมวกกันน็อกสีแดงแทงใจอีกแล้วสีแดงแทงใจเนาะ สาวผักทงบุกีดล้างว่าเสือกันน็อกสีแดง
โอ้ยนี่หน่อยเขาไปเห็นลูกครับ เอิ้นลูกครับผม
ใส่ส่งซ่อนอยู่บ่
ขี้ขาดใส่
โอ้ย คือบ่ใส่
แต่ชอบตัวตาโตโหใส่จักเนี่ย
จะได้งูกระบ้าออกมาแต่หันปฏิ
<laughs> งูแรงมาแต่สวนนะ
ขี้ขาดใส่ มันบ่มีเด้
มึงลูกงูกระบ้าหำออกมาแต่จุ่ม
หมดสิไล่แต่หมดเสียนไตเขาอีดอก
ดำ
บ่ได้มีได้ส่งเฮาน่ะบ่ได้มี
บ่เชื่อ
หื
บ่เชื่อ
บ่ได้มีอีหลี
เออ ว่าบ่ใส่ ลกลกลก
เงาแต่
น้องยอดลกได้เตอได้กล่องหนึ่งเลย
มีอยู่ประมาณ100 เข็ม
ได้มัดหนึ่งเลยน้องยอดลก เก่งเก่งเก่ง ลกข้าวเดียวนะ
7 9
นักหมวกกันน็อกสภาพล่มแล้วบัดนี้
ว่าบ่ได้นักแล้ว
บัดเพิ่นไปดำนาเพิ่นเสียนก้มดำนา
ก้มลงบ่เลย
เพิ่นสินักหมวกกันน็อกพยุซักจุบลงขี้ตม คากระเดฮะ
ว่า ไม่กันไรเขา
โอ้ย คนน้อยๆหมวกใหญ่ก็นักแหละ
บ่นักหว
สิเดืองทั้งหนาดิ
ก้มลงดาวเลยนะ
กลุ่มแล้วมันนักมันเงยบ่ขึ้น
ก็ครึ่งเวียเลย
เออ
ก็ครึ่งเวีย
มัน นักหัวเลย
แล้วเมื่อยก็หัวจุก
มันนักสิเดืองไปทางหนา
แล้วเหมือนกับหัวจำไว้
เออหัวดันข้างหน้า
อาทิตย์สี่ก็ต้องว่ากัน ไม่ใช่รับหน้าอยู่ด้วยค่ะ
พูนดำอยู่ข้างหน้าพุ่นแคมน้องพุ่น เตรียมไปดำแล้วนะ
นะ
ถ้าเตรียมดำฮะอย่าแต่ดำโบเก่ง
โอ้ยต้นหนึ่งมีอยู่55คนนึง พี่โฟแล้วมันจะดึงอ่ะ พิสูจน์บ่พิสูจน์เบิ่งว่า 55ผู้ต้นนะ
สีสวยๆมามีฮอดทีมงานวิจัยเลย วิจัยฮอด
นักวิจัยก็มีได้นักวิจัยนี่นะเพิ่นนับหากกาวมีจักหากจักหาก
โอ้
เด้อให้ดับเด้อ
เห็นนะเพิ่นวิจัยมาข้างในได้เชื่อเพิ่นจะเปิดแอร์น่ะ <laughs> เย็นความร้อนขึ้นสูงเพิ่นว่า
จะไปนับมันมีหลายหาก
10 15ตัวนี้
มี10หาก
หนึ่ง สอง สาม
ดูนับแท้
สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้า 10 11 12 13 14 15
บอกลากล้องด้วยบ่นี่ นะบอกลากล้องดูดาว
20 21ตัวนี้
บอกลาท่านผู้ชมหน่อยดิ
ได้แบบไหน
บอกลาดิ
ลา
ได้
ขอจบคลิป
จบคลิปได้บ่นี่
ฮะ
พอนคลิปหนาได้บ่นี่บอกลาหน่อยดิ เร็วๆเร็วๆน้องดำนี่โอ้
แม่
พอกันคลิปต่อไป
เร็วบ่าวหมวกแดง
ลาบ่เป็น
ลาบ่เป็นจังได เป็นนั่นแหละ เล่นตู้อีกได้น้องดำนะพี่น้อง
หัวแตกมาก
จะได้หัวแตกได้นี่ใส่กันนอกนี่ หัว
แล้วหัวแตกแหลกพอบอกมาก
เขาบริยาตได้ใส่กันนอก
หมวกกันน็อกป้องกันชีวิต
เขาไม่คอนตีหัวแตกได้นี่
มาเช้าจับเป็ดเต็งหักคอ
เขาตีกันนอกแตกได้
ไปจับข้อปีกเขาป้าจนเป็ดตาย
บอกลาคลิปแน่ เร็ว
ลาบ่เป็น
ๆลาบ่เป็นสัตว์เล่นตู้พี่น้อง <laughs> สำหรับคลิปนี้ขอจบสำนี้ด้วยพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ต่อไป
เพื่อเป็นกำลังใจบ่าวต้นกล้าคลิปต่อไป พรคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบายบ๊ายบายพี่น้องดำ
สบายดี
แน่ บ๊ายบายพี่น้อง